เตียงผู้ป่วยระบบไฟฟ้า รุ่น SGA-329822 โครงสร้างเหล็กพ่นสีฝุ่น อบด้วยความร้อนแบบ Powder Coating พื้นเตียงทำด้วยพลาสติกแบบ 4 ตอน พร้อมรูระบายความอับชื้นของที่นอน สามารถถอดพื้นเตียงเพื่อทำความสะอาดได้ พนักเตียงทั้งสองด้านสามารถถอดออกได้ มีชุดควบคุมปรับระดับท่าทางเตียง 2 จุด บริเวณด้านศีรษะ และบริเวณปลายเตียง สามารถปรับระดับศีรษะหรือพนักพิงหลังสูงต่ำตามต้องการได้ สามารถปรับระดับสูงต่ำของพื้นปลายเตียงเพื่องอเข่าได้ โดยยังยกพื้นปลายเตียงสูงขึ้นได้อีกตามรูปแบบการใช้งาน ปรับระดับสูงต่ำของเตียงได้ กรณีต้องการให้ผู้ป่วยขึ้นลงจากเตียงได้สะดวก และเพื่อให้ง่ายสำหรับผู้ดูแลทำการรักษาพยาบาล สามารถปรับระดับศีรษะและงอเข่าสูงต่ำพร้อมกันได้ มีระบบ CPR ปรับระดับท่าทางเตียงกรณีฉุกเฉิน โดยสามารถปรับระดับพื้นเตียงราบ และปรับระดับความสูงของเตียงให้ต่ำสุดพร้อมกันได้ ชุดควบคุมบริเวณปลายเตียง สามารถล็อกการทำงานในการปรับท่าทางของชุดควบคุมเตียงด้านศีรษะในแต่ละท่าหรือทั้งหมดได้ กรณีไม่ต้องการให้ผู้ป่วยปรับท่าทางเองในบางกรณี ใต้พื้นเตียงมีไฟส่องสว่างในที่มืด เตียงมีแบตเตอรี่สำรองไฟในกรณีไฟฟ้าดับ และมีไกหมุนปรับท่าทางเตียงในกรณีฉุกเฉิน ราวกั้นเตียงแบบพับได้ทำด้วยสแตนเลส ปรับพับราวกั้นเตียงโดยการกดที่แป้นล็อกบริเวณปลายเตียง ระบบล็อกล้อแบบ Central Lock สามารถล็อกล้อเตียงพร้อมกันได้ ด้านศีรษะมีลูกยางกันกระแทกสำหรับป้องกันพนักเตียงด้านศีรษะกระแทกกับผนังห้อง เสาน้ำเกลือสแตนเลสชนิดปรับระดับสูงต่ำได้ สามารถติดตั้งใช้งานได้ทั้ง 4 มุมของเตียง มีตะขอแขวนทั้งสองข้างของเตียง มีที่พันเก็บสายปลั๊กไฟของเตียงเพื่อความเรียบร้อย ที่นอนฟองน้ำอัดแข็งหุ้มผ้าหนังเทียม แบบตอนเดียวขนาดพอดีกับพื้นเตียง ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 02-354-9321 02-354-9337 Facebook YouTube SINGHA Healthcare ID Line SINGHA Healthcare www.singhahealthcare.com